สำหรับหลักสูตรนี้นะครับก็คือ Exclusive Graphic Academy EP หนึ่ง นะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพชัดเจนว่าเวลาที่ทุกคนเนี่ยจะทำการเรียน Graphic Design หรือเวลาที่ทุกคนเนี่ยจะไปแบบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยมันมีสไตล์ไหนแบบไหนบ้างแล้วยังไงควรจะต้องแบบรู้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยได้ไปตามที่ต่างๆ สถานที่ต่างๆเนี่ยทุกคนก็จะเห็นการใช้ Graphic Design มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบบทำโลโก้ การติดกระจก การประดับร้านต่างๆ นานานะครับ แล้วก็เวลาที่ทุกคนไปรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเห็นสื่อต่างๆ มากมายนะครับ พวกนี้ก็คือเป็น Graphic Design ทั้งสิ้นนะฮะ อย่างเวลาที่เราไปตามช็อปเก๋ๆ เช่น Adidas อะไรพวกนี้มันก็จะมีงาน art art งาน Graphic Design เนี่ยที่อยู่ตามพวกแบบว่าจัดอีเวนต์จัดเป็นแบบเป็นเป็นตู้ไฟเป็นอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีความสวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นงาน Packaging Design ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาจะทำ Packaging Design เนี่ยก็จะใช้โปรแกรม illustrator เหมือนกันนะ งาน Packaging Design เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยมีการใช้ Packaging Design เยอะมากเลย ก็ทุกวันนี้เรื่องของการขายของออนไลน์ ขายพวกอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องสำอางต่างๆ นานาเนี่ยก็ต้องมี Packaging Design ซึ่ง Packaging Design เนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนกับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยรุ่น ก็ควรทำสไตล์ให้เป็นวัยรุ่น ถ้าเกิดว่าดูพรีเมียมดูแบบ luxury อะไรเงี้ยก็ควรจะทำควรจะต้องทำให้เป็นแบบ luxury นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแล้วแต่รูปแบบของแต่ละคนเลยนะครับอ่าอย่างบางคนเนี่ยแบบเหมือนกับเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นคนรุ่นใหม่แบบอยากทำร้านเก๋ๆขึ้นมาอะไรเงี้ยก็จะมีพวก character design มีงานพวก packaging ต่างๆ นานาพวกนี้ก็คือเป็นงาน graphic design ทั้งสิ้นเลย ซึ่งงานพวกนี้ที่กล่าวมาแล้วเนี้ยก็จะใช้โปรแกรม illustrator แล้วก็โปรแกรม Photoshop นะครับ ถ้าเกิดทำ Packaging Design เนี่ยมันก็จะมีต่อยอดไปยังคนที่ทำ Packaging ก็ต้องรู้จักภาพคลี่ด้วยนะ ภาพคลี่เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราต้องเอาพวกตัวภาพคลี่มาจากโรงงานนะฮะเป็นไฟล์ illustrator แล้วเราก็ดีไซน์ลงไป เวลาพับกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นตัว Packaging เป็นปกตินะ แล้วก็ Packaging ตัวนี้ก็จะเป็น Packaging ที่ทำแบบหน้ากับหลัง มันก็จะมีภาพคลี่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยสิ่งต่างๆ รอบตัวเราเนี่ยไม่ว่าคนจะทำธุรกิจออนไลน์ คนจะทำพวก Packaging Design คนจะทำ ad ทำโปสเตอร์ทำโลโก้ทำทุกอย่างเนี่ยหรือคุณเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยทุกอย่างที่คุณเห็นทุกชั้นเลยเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องใช้อาชีพ Graphic Designer ทั้งสิ้นในการทำงานนะครับถ้าเกิดว่าขนมอันนี้เครื่องดื่มอันนี้เนี่ยดูน่ากินดูสวยอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับการที่ดีไซน์แล้วว่าเราจะดีไซน์ยังไงให้มันดูแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีความรู้ที่ครบองค์ประกอบแล้วก็รู้ครบเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้อย่างแบบได้ได้ตอบโจทย์อะไรเงี้ยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการแบบทำ packaging ที่แบบว่าเป็นแบบเป็นเซตลงไปเลยนะนะครับ packaging นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเรื่องของ packaging พวกแก้วนะครับ เครื่องดื่ม เฟรนช์ฟราย packaging ต่างๆนะครับ อย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับ ทั้งหมดแหละ แบบเนี้ยต่างๆนานาที่ทุกคนเห็นเนี่ย มันไม่สามารถที่ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทำได้ โปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยก็จะเป็นแอปต่างๆที่อยู่ในมือถือนะครับ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันในเว็บไซต์ต่างๆนานาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานดีไซน์พวกนี้ได้นะ ซึ่งตอนเนี้ยสิ่งที่อยากให้รู้จักเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่ดีไซเนอร์เนี่ยได้ create สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นงานประเภทพวกนี้แหละที่เราแบบอาจจะดีไซน์ขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์นะครับ จากตัวเองหรือจากสเก็ตงานขึ้นมาเนี่ยทีละแบบทีละแบบนะครับ ขึ้นมาพวกนี้ พวกนี้เป็นงานที่ต้องอาศัยโปรแกรม Illustrator คือ Ai นะครับ ในการทำงานแล้วก็ Photoshop ในการทำงานนะครับ พวกนี้ทั้งหมดที่ทุนเห็นเลยนะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ต่อมา อันนี้ก็เป็น packaging บางคนเนี่ยชอบงาน graphic design ที่จะเอาไปทำเกี่ยวกับโปสเตอร์หนังที่มีภาพมาเกี่ยวข้องนะ งานแนวเนี้ยก็จะเป็นงานที่ใช้โปรแกรม Photoshop ในการทำงานในการ retouch merge ภาพผสมผสานกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเราก็จะมีสอนในหลักสูตรนี้ด้วยนะครับ ก็คืออันนี้เป็นเหมือนกับว่าถ้าหลักสูตรเต็มนะครับ ก็จะมีสอนด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็น อี พี หนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่แบบว่า เอ้ย เข้าใจและทำได้เนี่ยก็สามารถที่จะทำเบื้องต้นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากลงลึกเนี่ยก็สามารถที่จะลงได้นะครับ อ่า อย่างบางคนเนี่ยก็ชอบงานเก๋ๆแบบเนี้ยแบบมี dot มีลายมีเส้นอะไรอย่างเงี้ยแบบทำเป็น stationery ไปเป็น packaging design ไปเป็นพวกงานพวกโปสเตอร์หรือเป็นพวก book ต่างๆนานานะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ทุกวันนี้ มันมีการขายนะครับ ขายไอ้พวกงานพวกนี้นะครับใน Amazon แล้วก็จะมีการผลิตงานพวกนี้มานะครับ บางคนเนี่ยที่แบบว่าชอบงานดีไซน์ใช่ไหมครับ เราเนี่ยก็ต้องมองว่าเราสามารถนำงานดีไซน์เนี่ยไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง บางคนเนี่ยเกิดไอเดียนะครับ จะทำพวกกระเป๋าผ้า จะทำสมุดโน้ตนะ จะทำไอ้พวกแบบว่าพวกเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยใช้ graphic design มาทำนะ แล้วเราก็โปรโมตตัวงานดีไซน์ของเราเนี่ยที่เป็นสิ่งที่เราทำเนี่ยออกไปขายในออนไลน์พวกนี้เราก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นจากงานดีไซน์ได้มากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทุกคนเนี่ยมีทักษะด้านงานดีไซน์เนี่ยเราสามารถที่จะเริ่มต้นสมมติว่าเริ่มต้นนะว่าคุณจะทำเสื้อตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นงานดีไซน์ คุณก็เริ่มทำการเปิดเพจ เปิดเว็บไซต์นู่นนี่นั่น โปรโมท มี ไลน์ นะครับ มีพวก ไลน์ Official มี Facebook มี Instagram อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ทำ product ออกมาใช่ไหม อาจจะทำเป็นแบบ Pre-order ก็ได้ ดีไซน์ขึ้นมาก่อนลง Mock Up คือปกติแล้วเนี่ย เวลาทำเสื้อทำสมุดหรือทำอะไรพวกเนี้ย เราสามารถที่จะทำเป็น Mock Up ได้ เขาเรียก Mock Up นะ Mock Up เนี่ยเราสามารถไปโหลดในอินเทอร์เน็ตได้ เช่นสมมติว่าผมจะมีเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็จะดีไซน์ไอ้พวกงานดีไซน์พวกเนี้ยลงไปในเสื้ออะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถดีไซน์จากโปรแกรม Illustrator เนี่ยแล้วทำลงไป Mock Up แล้วทีเนี้ยเราก็ไปสมมติเรามีเพื่อนใน Facebook หรือมีเพจใดๆก็ตามเนี่ย เราก็บอกว่าหรือใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับ เราก็สามารถบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยมี Pre-order นะครับ เสื้อตัวดีไซน์แบบเนี้ยทั้งหมดแบบ หนึ่งร้อย ชิ้น ห้าร้อย ชิ้นก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วคุณก็ขายขึ้นมาก่อนนะครับ พอขายปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปผลิตนะครับ ก็คือแต่ว่าคุณจะต้องเหมือนกับวางแผนเรื่องการผลิตให้เสร็จก่อน ไม่ใช่ว่าคุณแบบไปรับเงินเขามาก่อน แล้วคุณยังไม่ผลิตผลิตไม่ได้ คุณต้อง คิว ซี คุณต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนว่าคุณจะทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่างานดีไซน์เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยู่แล้วมีความสุข ใครแบบใครชอบแนวนี้เนี่ยมันอิสระเลยไม่ว่าคุณจะไปทำงานพวกสร้าง product ขึ้นมา หรือสมมติว่าคุณจะไม่ได้ขายงานดีไซน์ล้วนๆนะครับ คุณอาจจะไปทำสมมติทำพวกขนมเครื่องสำอาง หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนานาเป็นแบบเป็นเคสมือถือหรือใดๆก็ได้เนี่ยนะครับทำขึ้นมาแล้วก็มาผสมกับพวกพวกเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ขายประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ทุกคนเนี่ยอยู่ในวงการกราฟิกเนี่ยคุณอย่ามองแค่ว่าเราเนี่ยจะต้องแบบว่ารับงานอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าคนมาจ้างเราดีไซน์เราก็ดีไซน์พอพอเราดีไซน์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จบแค่นั้น เราพยายามหาความสนุกในในชีวิตดูว่าเฮ้ยในสิ่งที่เราดีไซน์เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างทำเสื้อทำกระเป๋าทำเคสมือถือทำ packaging design ทำโปสเตอร์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับหรือจะทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยบางคนเนี่ยที่แบบว่าเหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยจะทำงานเนี่ยบางคนอาจจะแบบไปรับเป็นงานเหมือนกับทุกวันนี้ทำกราฟิกเป็นใช่ไหมเราก็อาจจะเปิดเป็นแบบว่ารับดูแลเรื่องคอนเทนต์ทุกวันนี้เวลาที่บริษัทต่างๆองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นคลินิกต่างๆหมอหมอฟันหมอผิวหน้าหรือจะเป็นคนขายเครื่องสำอางหรือจะเป็นคนขาย gadget มือถือหรือคนขายพวกอุปกรณ์เทคโนโลยีเนี่ย เขาต้องการคอนเทนต์ครับใน Facebook ใน Instagram นะใน TikTok อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครทำกราฟิกเป็นเนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็น packaging ว่าโอเคเราดูแลรายเดือน รายเดือนเนี่ยจะมีพวกคอนเทนต์อะไรบ้างเนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะทำเป็นแบบเป็นธุรกิจตรงนี้ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่างานดีไซน์เนี่ยมันหลากหลายมากๆเลยนะครับ